ยกระดับความดุดันไปอีกขั้นสำหรับรายการใหญ่ประจำไตรมาสสามโดยเป็นการปะทะเดือดของอดีตผู้ท้าชิงบัลลังก์มวยไทยระหว่างซุปเปอร์บอนกับโจณัฐวุฒิในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ทั้งคู่จะชกกันในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทในศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด สำหรับซุปเปอร์บอนแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลและเป็นผู้รั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของ ranking วันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทผลงานล่าสุดในกติกามวยไทยคือการขึ้นท้าชิงเข็มขัดกับเจ้าของบัลลังก์อย่างตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมในศึกวันลุมพินี สี่สิบหก เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้เป็นการหวนกลับมาชกในกติกามวยไทยครั้งแรกในรอบหลายปี แต่ซุปเปอร์บอนสามารถต่อกรกับกำปั้นหนุ่มจากชลบุรีได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนจะพ่ายคะแนนเสียงข้างมากไปแบบสนุกสุดมัน หลังจากนั้นเจ้าตัวมีโอกาสกลับมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ตนเองถนัดอีกครั้ง และไม่พลาดที่จะกระชากเข็มขัดแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลมาครองไว้กับตัวเองหลังระเบิดฟอร์มชนะแต้มเอกฉันท์มารัตลิโกเลียนจอมหมัดคู่ปรับเก่าจากอาร์เมเนียในศึกวันลุมพินี ห้าสิบแปด เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ส่วนทางด้านโจณัฐวุฒิมาพร้อมศักดิ์ศรีผู้ท้าชิงอันดับสองของ ranking และได้ฝากผลงานล่าสุดเอาไว้ในศึกวัน หนึ่งหกเจ็ด เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยการเปิดศึกภาคสองท้าชิงเข็มขัดกับตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมซึ่งเจ้าตัวสามารถยืนหยัดต่อสู้กับแชมป์โลกรุ่นน้องได้อย่างคู่ขี้สูสีตลอดทั้งห้ายกก่อนจะตกเป็นฝ่ายพ่ายคะแนนเสียงข้างมากพลาดการกระชากบัลลังก์มาครองได้แบบวุดวิดด้วยศักดิ์ศรีและการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในฐานะผู้ท้าชิงบัลลังก์ของทั้งคู่บวกกับการที่แฟนมวยทั่วโลกต่างเรียกร้องอยากเห็นซุปเปอร์บอนกับโจณัฐวุฒิได้มีโอกาสดวลฝีมือกันสักครั้งจึงทำให้บิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงไม่รอช้าให้ทั้งคู่มาประจันหน้ากันในฐานะคู่เอกของรายการใหญ่ประจำไตรมาสสามศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด การโคจรมาดวลฝีมือกันในครั้งนี้มีความสำคัญต่อทั้งคู่เป็นอย่างมากเพราะเป็นการพิสูจน์ตัวเองในฐานะนักชกตัวท็อปของรุ่นนี้โดยเฉพาะฝั่งของโจณัฐวุฒิที่หากสามารถปราบซุปเปอร์บอนลงได้จะยิ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจก่อนที่จะเปิดศึกไตรภาคเพื่อชิงเข็มขัดจากตะวันฉายในศึกวัน หนึ่งหกเก้า วันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้โดยจะจัดขึ้นที่เมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาแฟนมวยมีความคิดเห็นกับคู่นี้อย่างไรเชิญคอมเมนต์ได้เลยครับ